สวัสดีครับ ร้านเครอปอะไหล่ยนต์ครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมา นำเสนอนะครับ เป็นตัว สินค้าในส่วนของ ชุดยกคลัทช์นะครับผม ในแบรนด์ของ Aisin นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกรดญี่ปุ่นแท้ๆ คุณภาพเนี่ยก็ผ้านุ่มแล้วก็ใช้งานดีมากๆนะครับ เรามาดูกันในแต่ละส่วนของตัวสินค้านะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหวีหวีคลัตช์นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ฟันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจานนะครับ ให้ดูสินค้ากันชัดๆก่อนทำการสั่งซื้อนะครับ เพื่อความมั่นใจในตัวสินค้าของทางร้าน แต่รับรองว่าสินค้าที่ ได้รับจากทางร้านเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับ ส่วนในส่วนของลูกปืนเราจะใช้ของโคโยนะครับ เป็นตัวญี่ปุ่นนะครับ เจแปน แล้วก็ในชุดนะครับเราก็จะแถมตัวลูกปืนปลายเกียร์ให้ด้วย สำหรับชุดนี้ก็ใช้สำหรับตัว Tiger D โฟร์ ดี นะครับ ปี สองพันสี่ หากใครสนใจก็สั่งชุดนี้ไปไปใช้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ